อีกอย่างเรื่องการทำงานของสภานะครับผมไปเร็วนะครับสภาเนี่ยเราใช้วิธีแท็กติกเยอะนะครับอย่างเช่นฝ่ายค้านใช้วิธี walk out หรือใช้วิธีการเสียบไม่เสียบบัตรเพื่อแสดงตัวเวลาลงลงมติเยอะมาก ผมถือว่า คือผู้ที่ผมพูดในฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นวันนี้เป็นฝ่ายค้านหรือคราวที่แล้วเคยเป็นฝ่ายค้านตอนนี้เป็นรัฐบาลนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายค้านทีไรก็ใช้วิธีการไม่เสียบัตรแสดงตนเพื่อที่จะให้กฎหมายบางอย่างตกไป หรือต้องการที่จะให้มติมันดูเพี้ยนๆนะครับความจริงเป็นหน้าที่ของสภาที่จะต้องประชุมแล้วก็ต้องลงมตินะครับอันนี้เป็นอะไรที่ต้องเขียนให้ชัดว่า แท็กติกแบบนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับต้องต้องเข้าประชุมแล้วก็ต้องถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องลงมติไม่เห็นด้วยนะครับใช้วิธีแบบนั้นไม่ได้ อย่างอื่นผมไปเร็วๆนะครับว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญเอ่ยที่ผมที่พูดกันผมคิดว่ายังคงทำงานได้นะครับแต่ต้องให้ทำงานให้มันให้มันเข้มข้นกว่านี้เพราะว่า ยังรู้สึกว่าทำงานได้ไม่พอยังไม่ดีพอนะครับส่วนว่าที่มาจะเป็นไงผมนึกไม่ออกว่าจะ ทำไงที่จะให้ได้ที่ให้ได้คนที่มาทำงานในองค์กรอิสระเนี่ยได้ทำงานดีแต่ผมนึกถึงองค์กรอย่าง นึกถึงอย่างเงี้ยองค์กรที่มันทำงานเป็นอิสระนะครับอย่างเช่นแบงก์ชาติ นึกถึง องค์กรประเภทศาลซึ่งก็เป็นองค์กรที่ทำงานทำงานเป็นอิสระจากรัฐบาล แล้วก็ขนานบางทีก็ตรวจสอบกับรัฐบาลด้วยถ่วงดุลด้วยนะครับองค์กรเหล่านี้ก็มีที่มาที่มีมีคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยมีที่มาที่น่าสนใจว่าเราจะเอามาใช้เป็นแนวได้หรือเปล่านะครับ
ครับ
สุดท้ายไปเร็วๆนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเรื่องลงนามในหนังสือสัญญากับต่างประเทศซึ่งก็พูดกันเยอะว่า ว่าเนี่ยจะต้องเลิกแล้วนะครับแล้วคือหรือหรือเพราะว่าเป็นรัฐบาลรัฐบาลบอกว่ามีปัญหามากแต่ผมต้องเรียนว่า ถ้าเราดูกรณี เอฟ ที เอ กับจีนเนี่ยเราเห็นชัดว่าคนที่เป็นเกษตรกรในภาคเหนือตอนนี้ ทั้งทั้งทั้งผักทั้งผลไม้เนี่ยล้มละลายเป็นแถวเลย มาตราเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยไปเอากรณีของการทำ เอฟ ที เอ แล้วก็ประชาชนเดือดเดือดร้อนเนี่ยมาเป็นประเด็นคำถามก็คือว่าเราจะเราจะเอาตรงนี้จะจัดการยังไงดีเพราะว่ารัฐบาลทำสัญญาโดยไม่รับผิดชอบแบบนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน จะยังยังไม่รู้ว่าจะถ้าจะถ้าจะเลิกไปจะทำยังไงที่จะให้มันเกิดตัวตัวขานได้ เรื่องการปกครองท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ผมสนใจเพราะว่าผมทำเรื่องท้องถิ่น มากับท่านท่านประธานสถาบันนี้นะครับคุณจาตุรนต์นะครับตั้งแต่เริ่มทำกันมาก็ได้เห็นนะครับว่า โครงสร้างอำนาจเรื่องการปกครองท้องถิ่นในเรื่องการอำนาจการปกครองท้องถิ่นของพื้นที่นะครับ มันกฎหมายได้เขียนฉบับปีห้าสิบก็เขียนดีนะครับเขียนไว้ได้เยอะแต่ว่าไม่มีการเอาไปปฏิบัติ ตั้งแต่เรื่องการกำกับดูแลท้องถิ่นที่ที่มาตราสองแปดสองที่ยังไม่มีการยังก็ยังทำผิดเจตนารมณ์อยู่นะครับมาตราสองแปดสามเรื่อง การให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการบริหารจัดการสาธารณะ ก็ยังไม่มีนะครับวันนี้กทมเลือกตั้งกันไปก็เลือกตั้งไปงั้นทำอะไรไม่ได้เพราะว่า กทมทำอะไรไม่ได้ทั้งทั้งตำรวจทั้งสาธารณูปโภคก็ขึ้นอยู่กับรัฐรัฐบาลกลาง เราไม่ออกกฎหมายลูก ซึ่งก็มีกฎหมายลูกหลายฉบับนะครับที่ไปพัวพันทำให้เกิดปัญหาเช่นมาตราสองมาตราหนึ่งเก้าศูนย์เรื่องการลงลงนามในสัญญาเนี่ยเขาให้มีกฎหมายลูกก็ไม่มีการออก เรื่องการตรวจสอบคือการตรวจเงินแผ่นดินนี่ก็ไม่ก็กฎหมายก็ไม่ก็ไม่ผ่านนะครับนั่นก็เป็นอีกหลายๆเรื่องที่ที่จะบอกว่า ปัญหาหลายอย่างของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่เห็นมาห้าปีเนี่ยบางส่วนไม่ใช่เพราะตัวสาระสำคัญนะครับบางส่วนเป็นเพราะว่าไม่มีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญจริงจังเหมือนกับปีสี่สิบที่ผ่านมานะครับเราไปโทษ สิ่งที่เราบัญญัติแต่บางทีเราไม่ทำเราก็ไม่โทษนะครับ รัฐบาลที่ผ่านมาในช่วงห้าปีนี้จะเป็นพรรคไหนก็ตามนะครับผมคิดว่ายังไม่ได้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเป็นส่วนใหญ่ นะครับผมจบแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ก็เหมือนเหมือนกับทางท่านอาจารย์ลิขิตก็คือผมจะไม่สรุปนะฮะ เพียงแต่ว่าอยากจะ เอ่อ เรียนว่าท่านได้พูดทั้งในส่วนของว่าจะแก้ไม่แก้อำนาจในการแก้มันน่าจะเป็นเช่นไรนะฮะกว้างๆและหลังจากนั้นท่านก็ได้ลงในเรื่องของ เนื้อหาของรัฐธรรมนูญหรือประเด็นที่ท่านได้ วิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะได้นำเสนอบางประการนะครับเกิดประเด็นที่ท่านยังไม่ต้องตอบรอบนี้นะฮะใน สายตาผมเนี่ยครับคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญและก็ได้มีการพูดคุยกันก่อนก็คือว่าท่านบอกว่า ถ้าจะแก้ทั้งฉบับนะรัฐสภาไม่มีอำนาจเนี่ยนะฮะไม่มีอำนาจแต่ในขณะเดียวกันท่านบอกว่าถ้าแต่ถ้าจะแก้ ก็ต้องแสดงเจตนาให้ชัดว่าจะจะแก้อย่างไรมีเนื้อหาอย่างไรตรงนี้มันดูเหมือนกับว่าเป็นประเด็นที่ได้มีการพูดคุยกันเยอะแต่ว่ามันย้อนแย้งอะไรกันหรือไม่เดี๋ยวรอบหลังอาจารย์สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้นะครับ ก็เชิญท่านรองศาสตราจารย์ ดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์เลยนะครับเชิญครับอาจารย์ครับเราจะเดินหน้ากันอย่างไรครับอาจารย์
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่ามันควรจะแก้หรือไม่ควรจะแก้อย่างไรเนี่ยผม อยากจะพูดให้ชัดตรงนี้เลยนะฮะและนี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมพูดเรื่องนี้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแม้แต่สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราตรงไปตรงมากันแล้วก็พูดความจริงกันเนี่ยถึงที่สุดแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ต้องแก้ครับแม้สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการให้แก้ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับในมาตราสามเนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่า ประชาชนนะหรือปวงชนชาวไทยนั้นเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะฮะ แล้วก็กำหนดให้การปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรของรัฐเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับนะฮะอ่านตลอดตั้งแต่มาตราหนึ่งถึงมาตราสามร้อยเก้าเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่ามันมีบทบัญญัติจำนวนมากนะครับหลายมาตราในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับที่ไม่เป็นไปตามหลักการดังกล่าวคือไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมหรือหลักนิติรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะสรุปแบบนี้นะครับว่า แม้แต่ผู้ไม่ต้องการให้แก้ไขนะครับถ้าเกิดจะซื่อตรงกันแล้วเนี่ยก็ต้องแก้ ก็คือจะต้องปฏิเสธนะครับหลักความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยของปวงชนหรือปฏิเสธหลักนิติรัฐหมายความว่าก็เขียนให้ชัดลงไปนะครับว่าประเทศนี้เนี่ยไม่ได้ปกครองโดยหลักประชาธิปไตยหรือหลักนิติรัฐนะฮะแล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะในมาตราอื่นต่อไปอันนี้ก็จะตรงกับความเป็นจริงคือเราก็จะพูดความจริงกันถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเชื่อมั่นนะครับว่าประเทศนี้มันควรจะเป็นประชาธิปไตยควรจะเป็นนิติรัฐอันนี้มองอีกทางหนึ่งอันนี้ก็ต้องแก้เหมือนกันถูกไหมฮะ ผมพูดอย่างนี้คนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมคนที่ไม่ต้องการให้แก้เนี่ยมันต้องแก้ก็คือแก้ให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการคือไม่ต้องการให้เป็นประชาธิปไตยกับเป็นนิติรัฐไงฮะก็อย่าไปเขียนในมาตราสามว่าเราเป็นปกครองโดยหลักนิติธรรมนะฮะปกครองโดยหลักประชาธิปไตยเพราะจริงๆมันไม่เป็นนะฮะ มีคนบอกว่าทำไมไม่เป็นนะฮะจริงๆมันมีบทบัญญัติหลายมาตรานะฮะที่มันแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นนิติรัฐกับเป็นประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ บทบัญญัติจำนวนหนึ่งเนี่ยก็รับสืบทอดมาจากรัฐธรรมนูญฉบับเดิมๆผมยกตัวอย่างเช่น การที่ระบบ ศาลนะครับหรือองค์กรตุลาการในประเทศนี้เนี่ยนะครับขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยอันนี้เป็นปัญหามายาวนานนะฮะ ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วทุกประเทศนั้นเนี่ยนะครับเขาถือว่าอำนาจของรัฐทุกอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการเนี่ยนะฮะต้องเชื่อมโยงกลับไปหาเจ้าของอำนาจคือประชาชนไม่ว่าในทางใดทางหนึ่งได้ทั้งสิ้น พูดง่ายๆก็คือว่าห่วงโซ่แห่งความชอบธรรมในทางประชาธิปไตยนั้นเนี่ยนะครับมันต้องไม่ขาดสายลงหรือไม่ขาดตอนลงซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะอย่างน้อยในแง่ของอำนาจตุลาการมันไม่เป็นอย่างนั้นและมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเกิดเราต้องการพูดให้ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องแก้นะให้ให้มันเป็นเช่นนั้นผมไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเราต้องเลือกตั้งศาลนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า ศาลที่เป็นอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับไม่มีความชอบธรรมในแง่ของการใช้อำนาจตุลาการซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอำนาจรัฐนะฮะที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจนะฮะลองไปถามใครก็ได้นะครับถ้าให้อธิบายความชอบธรรมของศาลในการใช้อำนาจเนี่ยแล้วเราไปสืบสาวหาความชอบธรรมย้อนกลับไปเนี่ยนะครับมันจะไม่มีนะฮะในขณะที่ในประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญก็จะกำหนดประกันนะครับให้มันมีความชอบธรรมซึ่งอันนี้เป็นรายละเอียดที่อาจจะต้องพูดกันต่อไปนะฮะ เราพูดถึงเรื่องของหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมเนี่ยนะครับในแง่ของการ ให้บุคคลซึ่งถูกกระทบสิทธิ์เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะต่อสู้คดีในศาลได้นะฮะบทบัญญัติว่าด้วยการเพิกถอนสิทธิกรรมการการกรรมการบริหารพรรคการเมืองเนี่ยนะครับที่ ถูกตัดสิทธิ์ตามมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะหรือหรือคณะกรรมการหรือบุคคลซึ่งลงสมัครเป็นสสเนี่ยนะครับแล้วถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ เรายิ่งกรณีถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งก่อนประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยก็กำหนดให้คำวินิจฉัยของกกตนั้นเป็นที่สุดก็คือไปศาลไม่ได้อันนี้เป็นตัวอย่างของการที่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่สอดคล้องกับหลักนิติรัฐนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการออถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยวุฒิสภานะฮะปรากฏว่าวุฒิสภาครึ่งหนึ่งของเรานั้นเนี่ยนะครับมาจากการสรรหามาจากการสรรหาของประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประธานปปช มาจากตัวแทนของผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้ตุลาการศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นองค์กรสรรหาสมาชิกวุฒิสภานะฮะแต่ก็ปรากฏรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับกลับให้วุฒิสภานั้นเนี่ยนะครับกลับมีอำนาจถอดถอนบุคคลเหล่านี้ก็คือให้คนซึ่งเป็นคนคนที่ถูกคัดคนที่ถูกคัดเลือกนั้นเนี่ยนะครับกลับมาถอดถอนคนคัดเลือกซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะมันมันเป็นไปไม่ได้เลยในทางความเป็นจริงอันนี้คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่ชี้ให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีปัญหานะฮะในเรื่องความชอบธรรม ผมไม่ปฏิเสธว่ามีบทบัญญัติจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราอาจต้องรักษาไว้ต่อไปเช่นเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่มีการประกันเอาไว้นะฮะแม้อาจต้องมีการปรับปรุงบ้างบางส่วนเนี่ยแต่ว่าในเชิงของโครงสร้างนะฮะสถาบันทางการเมืององค์กรในทางรัฐธรรมนูญเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับที่ไม่สอดคล้องกับหลักนิติรัฐและหลักประชาธิปไตยและจำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันจะแก้กันอย่างไรนะฮะ รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยบัญญัติกระบวนการในการแก้ไขเอาไว้นะครับซึ่งทุกคนในที่นี้เห็นพ้องต้องกันว่าอันนี้ก็คือการให้แก้ไข รายมาตรา ความจริงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราแก้ไขรายมาตราทั้งหมดทุกมาตราเนี่ยนะฮะมันก็คือการแก้ทั้งฉบับนั่นแหละ เวลาเราพูดว่ามันมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราหรือแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยนะครับอันที่จริงเนี่ยถ้าบอกว่าแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยนะครับ ก็มันก็จริงๆก็คือไม่แก้ไขทั้งฉบับเพราะว่าสมมติว่ามีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นเนี่ยนะฮะผมเชื่อบทบัญญัติในเรื่องสิทธิเสรีภาพจำนวนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะก็จะถูกนำไปบรรจุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับที่เขียนขึ้นใหม่อยู่ดี แต่ถ้าเกิดพูดกันในแง่ของอย่างสตริกนะครับอย่างเคร่งครัดแล้วเนี่ยที่บอกว่าทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ยจริงๆมันคือไม่ได้ทำทั้งฉบับนั่นแหละครับคือมันมีการเอาบทบัญญัตินะฮะที่มันดีอยู่แล้วนะครับจำนวนหนึ่งอย่างเช่นเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยไปใส่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะแต่มันปรับแก้นะครับโครงสร้างของสถาบันทางการเมืองขององค์กรในทางรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งวิธีการเนี่ยนะฮะจะทำเป็นแบบแก้รายมาตราหรือยกร่างใหม่ทั้งฉบับนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องในทางเทคนิค คือการแก้รายมาตราหรือเรียงมาตรานั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้เวลายุ่งยากนะครับเพราะว่าโครงสร้างมันเกี่ยวพันกันมันกระทบกันหมดนะฮะ ในขณะที่ถ้าเกิดยกร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับแล้วเอาเฉพาะบทบัญญัติซึ่งเราเห็นว่าดีอยู่แล้วไปทั้งหมวดนะฮะส่วนอื่นๆที่เป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างสถาบันการเมืองเนี่ยก็ยกร่างขึ้นใหม่นะฮะมันก็ทำได้รวดเร็วกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสสร้าง คอนเซนแซสนะครับในหมู่ประชาชนได้สูงกว่าด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดี ทีนี้ปัญหาก็คือว่า เออถ้าเกิดจะทำใหม่ทั้งฉบับนั้นเนี่ยนะครับมันทำได้หรือไม่ในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะเพราะรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นเนี่ยนะครับมันเป็นรัฐธรรมนูญที่เราเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันผ่านการออกเสียงประชามติ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการผ่านรัฐธรรมนูญโดยการออกเสียงประชามติในระบบกฎหมายไทย แต่ผมเรียนว่าเราดูในแง่ของรูปแบบการออกเสียงประชามติเนี่ยยังไม่พอนะครับผมอยากยกตัวอย่างกรณีของต่างประเทศนะครับ ในประเทศตุรกีนั้นเนี่ยนะครับเคยมีการทำรัฐประหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ หลังจากที่มีการทำรัฐประหารสำเร็จนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เนี่ยนะครับคณะทหารเนี่ยนะครับก็มีการยกร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็เอารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับไปให้ประชาประชาชนออกเสียงประชามติ ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญที่ยกร่างขึ้นเนี่ยนะครับหลังรัฐประหารเนี่ยนะฮะ ผ่านการออกเสียงประชามติจากประชาชนชาวตุรกีนะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเนี่ยคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นั้นเนี่ยมีบทบัญญัติอยู่มาตราหนึ่งนะครับให้การคุ้มกันบรรดาบุคคลที่ทำรัฐประหารไม่ให้ต้องถูกลงโทษอันนี้เขียนในรัฐธรรมนูญนะฮะมีการประกันการคุ้มกันเนี่ยนะครับ คนซึ่งทำคูเดต้าหรือทำรัฐประหารไว้ในรัฐธรรมนูญนะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับประกาศใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเนี่ยนะครับเป็นเวลาหลายปีแต่มีการแก้ไขนะฮะบางบางมาตรามาเป็นระยะระยะนะครับจนกระทั่งถึงปีคศสองพันสิบนะฮะในคศสองพันสิบนั้นเนี่ยนะครับก็มีความคิดว่าควรจะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะฮะก็มีการทำรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยทั้งฉบับเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยจึงเอาให้ประชาชนตุรกีออกเสียงประชามติอีกครั้งหนึ่ง ในรัฐธรรมนูญที่ยกร่างใหม่ทั้งฉบับในปี สองพันสิบ นั้นมีบทบัญญัติมาตราหนึ่งนะครับก็คือยกเลิกความคุ้มกันของคนซึ่งทำรัฐประหาร นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติแล้วเนี่ยผ่านการออกเสียงประชามติก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะฮะแล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในปีคศสองพันสิบ ผลคืออะไรฮะผลคือคนที่ทำรัฐประหารนะครับเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั้นเนี่ยนะครับบัดนี้เนี่ยไม่มีความคุ้มกันอีกต่อไปนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับนายทหารที่ทำรัฐประหารนั้นเนี่ยกำลังต้องขึ้นศาลของตุรกีก็คือศาลของตุรกีนั้นกำลังดำเนินคดีกับทหารซึ่งทำรัฐประหารเมื่อสามสิบปีก่อนนะครับมีข้อสังเกตด้วยนะครับว่าวันที่มีการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญพศสองพันสิบนั้นเนี่ยนะครับใช้วันเดียวกันนะครับกับวันที่มีการทำรัฐประหารเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คือวันเดียวกันในอีกสามสิบปีต่อมาเนี่ยนะครับประชาชนตุรกีได้ออกเสียงประชามตินะครับยกเลิกรัฐธรรมนูญที่เคยผ่านการออกเสียงประชามติเนี่ยเมื่อยี่สิบแปดปีก่อนโดยโดยการเขียนของของคณะทหารนั่นแหละนะฮะยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะครับใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะทหารซึ่งทำรัฐประหารเนี่ยนะครับก็หมดความคุ้มกันลงหัวหน้าคณะรัฐประหารซึ่งมีอายุเก้าสิบสองปีนะฮะก็กำลังขึ้นศาลตุรกีอยู่ในเวลานี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศว่าเขาใช้วิธีการเนี่ยนะครับในการกลับไปหาประชาชนเนี่ยเพื่อแก้ปัญหานะครับในระบบกฎหมายของเขา ทีนี้ปัญหาก็คือว่าในบ้านเราเนี่ยทำอย่างไรนะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อห้าปีก่อนตอนที่มีการดีเบตเรื่องจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับหลายท่านคงจำได้นะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยนะครับอยู่ในที่ดีเบตกับผมนะฮะร่วมกับท่านอาจารย์ นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับเป็นฝ่ายที่คัดค้านรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับในขณะที่ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งอีกสามท่านเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับ ในเวลานั้นเนี่ยนะครับหนึ่งท่านซึ่งเป็นสสรอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ท่านบอกให้ประชาชนเนี่ยรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านการออกเสียงประชามติแล้วเนี่ยท่านก็ยืนยันว่าทำได้โดยง่ายนะฮะก็คือการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเนี่ยให้ทำแบบเดียวกันกับตอนที่เปลี่ยนผ่านจากรัฐธรรมนูญปีสามสี่มาเป็นรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะครับก็คือการตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็แล้วก็ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานี่คือการยืนยันนะครับของหนึ่งในบุคคลซึ่งเป็นสสร ในเวลานั้นนี่นะครับไม่มีใครสักคนเดียวนะครับในหมู่ของสสรเนี่ยยืนยันว่าถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำประชามติก่อนนะครับไม่มีนะครับประเด็นเรื่องการทำประชามติก่อนนั้นเนี่ยนะครับเพิ่งเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่มีการ ยกร่างมีการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันแล้วผ่านการออกเสียงมาแล้วในสองวาระนะครับแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยระงับการลงมติในวาระสามและตอนนี้ก็มีประเด็นเถียงกันว่าถ้าจะไม่มีการออกเสียงประชามติก่อนการแก้ไขเนี่ยมันทำได้หรือทำไม่ได้ซึ่งเป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ความชัดเจนจากศาลรัฐธรรมนูญถ้าเอาอย่างถ้าเอาอย่าง ความเห็นนะครับของของคนซึ่งไปเสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญท่านก็บอกว่าต้องแก้ก่อนออกเสียงประชามตินะฮะในทางรัฐบาลเนี่ยก็มีความเห็นว่าไม่จำเป็นนะครับก็คือไปออกเสียงประชามติหลังจากยกร่างเสร็จแล้วก็ได้นะฮะ ทีนี้ปัญหาคือตอนนี้นะครับมันเป็นปัญหาเรื่องความชอบธรรมนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยนี่มีปัญหาอย่างมากนะครับเรื่องความชอบธรรมก็คือมันจริงนะครับที่ที่แต่ละฝ่ายเนี่ยต่างสูญเสียความชอบธรรมในทางการเมืองทั้งสองข้างนะฮะ